โอเค สวัสดีครับ ผมช่างฮาร์ทนะครับ วันนี้มารีวิวเปลี่ยนจอนะครับผม ตัวนี้เป็นจอมือสองนะครับ พอดีของลูกค้าแตกมาอย่างนี้นะครับ ก็คือวิ่งขึ้นบนแล้วก็ลงล่างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนจอกันแบบ เปลี่ยนจอยกหัวนะครับผม ตัวนี้ผมต้องแกะตัว body ข้างหลังออกนิดนึงนะครับ แล้วก็เนี่ยครับอาการจอแตกมันก็จะกระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผม ไม่เสียเวลา เดี๋ยวเริ่มจากปิดเครื่องให้ดับก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นสลัก เดี๋ยวเราแกะน็อตก่อน อย่างนี้นะครับผมปึ๊บ นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นนิดนึง แล้วก็จะปลดสลักอีกด้านหนึ่งนะครับผม อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ สวัสดีครับคุณนิว มาดูการเปลี่ยนจอยกหัวกันครับ อันนี้ผมเปิดออกมาแล้วนะครับ เรียบร้อย โอเคครับ ทีนี้เราจะเริ่มจากถอดโครงขั้วแบตเตอรี่ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ถอดขั้วแบตเตอรี่ทีนี้ ต้องมาดูตรง Wi-Fi นิดนึงนะครับ เราจะ นี่ก็จะถอดตัว Wi-Fi นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ตัวล็อกจอ ซ้ายขวา นะครับ ก็จะมีตรงจอตรงซ็อกเก็ตจอตรงนี้ นะครับ นิดนึง ครับผม แล้วก็ ต่อไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับเป็นตัวน็อตที่มันล็อกจอไว้นะครับผมก็แกะด้วย นะครับ ทีนี้ก็ถึงตัวเสา Wi-Fi นะครับผม เสาสัญญาณ Wi-Fi โอเค นะครับ เราก็จะดึงตัวเสาสัญญาณ Wi-Fi ออกนะครับผม แบบนี้ แล้วก็ต่อไปนะครับ เราก็จะถอดตัวน็อตที่ล็อกขาจอครับ ก็จะมีน็อต ตรงนี้ น็อตค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้ก็จะเปิดจอขึ้นมานะครับ เราจะเอาจอออกแล้วนะครับ อันนี้ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นจอของคุณลูกค้านะครับผมที่แตก ครับ อันนี้เป็นจอใหม่ที่เป็นจอมือสองนะครับที่ผมเตรียมไว้นะครับผม ตัวนี้สภาพค่อนข้างกริบเลยนะครับ ไม่เคยตกเลยนะครับผม แล้วก็ไม่มีรอยบุบเลยนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะใส่ ตัวจอนะครับ ดูสิครับว่าจะใช้เวลาประมาณกี่นาที ครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 6 นาที โอเคนะครับ เราก็จะใส่ย้อนกลับนะครับ ปึ๊บ โอเค ต่อไปผมจะใส่ตัว Wi-Fi นะครับ ก็จะใส่ ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะใช้น็อตล็อกจอ ต่อไปผมจะใส่น็อตตัว Wi-Fi นะครับ โอเคนะครับ ก็ ประกอบไปเรื่อยๆครับใกล้เสร็จแล้ว นิวบอกว่าไม่เกิน15นาทีกี่นาทีแล้วครับเนี่ยประมาณ11นาที ใกล้แล้วครับอีกน็อตอีกไม่กี่ตัวแล้ว ฮัลโหลครับสวัสดีครับ ครับครับผม อ๋อพอดีผมไม่ได้เรียกไปอ่ะเดี๋ยว ผมไม่รู้ว่าคุณมารับอะไรพอดีเขาคงให้เบอร์ผมไปอ่ะ อย่างนี้ยังไงดีคุณจะไปที่ไหนยังไงอะครับไปที่ไหนส่งที่ไหนครับผม อ๋อที่ไหนครับ Mega Bangna ป่ะครับพี่หรือว่าที่ไหน เมกะเดี๋ยวพี่จดเบอร์นะจดเบอร์นะ089ครับผม 089982ครับ แล้วก็0823ครับผม ครับครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยว จะเข้าไป test จอนะครับส่วนที่จะ test เวลาเปลี่ยนจอมีอยู่ 3 อย่างนะครับ 1 ก็คือจอ 2 ก็คือตัวกล้องนะครับกล้องหน้าแล้วก็ 3 ก็คือเรื่องของการปรับแสงเพิ่มแสงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สักครู่นะครับ
พี่อาร์ตผมไปส่งของเมกาก่อนนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงโอท็อปเปิดบิลให้พี่เขาหน่อย เปิดบิลออกบิลให้พี่ผู้ชายเนี่ยไอ้ที่เปลี่ยนจอมือสองอะ
ได้ครับ
จะได้เรียบร้อยเลยแล้วเดี๋ยวส่งพี่เขาเสร็จก็โอท็อปก็ไปเมกะ เสร็จแล้ว ลูกค้าสะดวกให้ password ไหม password ยาวไหมเดี๋ยวผมจะ
ได้ครับ
test ไอ้ปรับแสงให้กล้องให้
ส่งเข้าทางไลน์ไหมครับ
Password
ใช่
password อะไรพี่บอกได้เลย
WORA ครับ
W O R A
WIT
W I T
1226 ครับ
1226 โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึง โอท็อปออกบิลให้พี่เขาได้เลย
ครับ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะครับอันนี้ จอนี้เป็นจอแท้แกะเครื่องนะครับผมก็คือผมได้เป็นเครื่องมือสองมาแล้วก็มาแยกส่วนขายนะครับเพราะนั้นตรงนี้ของแท้แน่นอน 100% นะครับ โอเคครับก็สีทุกอย่างจะต้องตรงหมดนะครับผม แล้วก็ปรับแสงเพิ่มแสงได้แล้วก็กล้องหน้าใช้ได้นะครับเดี๋ยว test กล้องหน้ากันดูครับผม นี่นะครับผม ชัดแจ๋วเลย โอเคนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามดูคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณคุณนิวมากนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ก่อนจากไปก็ ฝากร้านไว้ด้วยครับร้านมี 6 สาขานะครับมี Mega Bangna Terminal Asok Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็เดอะมอลล์บางแคนะครับผมส่วนผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับตรงข้าม Mega Bangna ใครที่ต้องการให้ผมซ่อมก็แวะมาที่นี่ได้นะครับผมวันนี้ผมช่างฮาร์ทขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับคุณนิว